Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อสัมปทานหัวใจ นาบุญเจ้าของรังนกเกาะถ้ำเคยแต่งงานกับเนตรนภา แต่ก็ต้องเลิกรากันไป เพราะเธอนั้นทนความติดดินของนาบุญไม่ได้ เพื่อนรุ่นน้องของนาบุญชื่อเรือเอกผไทได้แอบรักน้องสาวของนาบุญคือบุญจิรา แต่ก็ยังเจียมตัว เพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีฐานะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะไปจีบ ปรเมศได้แต่งงานกับรัตวรรณแล้วได้มีลูกชายด้วยกันคือรังรักหรือมันปู แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน ก็ทนกับความเจ้าชู้ของปรเมศไม่ไหว เธอจึงตัดสินใจแยกกันอยู่ เมื่อพ่อของรัตวรรณเสียชีวิต น้องชายของรัตวรรณได้ขายหุ้นรังนกทั้งหมด แต่ปรเมศก็พยายามที่จะคัดค้านเรื่องการขายหุ้น ก็ไม่มีใครสนใจ ไม่นานนักน้องชายก็เกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิต รัตวรรณได้กลับมาอยู่กับแม่ตรีสุคน แต่หลังจากนั้นไม่นาน รัตวรรณก็โดนเอิบตามฆ่าถึงภูเก็ต เมื่อเอิบเห็นความสวยของรัตวรรณก็รู้สึกเสียดาย เลยจับรัตวรรณกับมันปูลงเรือไปยังเกาะถ้ำหวังที่จะฆ่าข่มขืน ก่อนจะฆ่าทิ้ง รัตวรรณและมันปูสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย โชคดีที่นาบุญนั้นได้เข้ามาช่วยทั้งสองได้ทัน ด้วยบุคลิกของนาบุญที่น่ากลัว รัตวรรณจึงได้เข้าใจผิด คิดว่าเขาเป็นหัวหน้าโจรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมด เอิบพยายามที่จะกำจัดรัตวรรณแบบลับๆ รัตวรรณรู้จึงคิดที่จะหนีออกจากเกาะ แต่ก็ไม่สำเร็จ นาบุญคิดจะส่งรัตวรรณไปเอง เมื่อถึงเวลาและจะประกาศว่ารัตวรรณเป็นผู้หญิงของตน เพื่อให้คนไม่กล้าที่จะมายุ่งกับเธอ ความดีและความช่วยเหลือของนาบุญนั้นทำให้รัตวรรณใจอ่อน พไทยได้สืบเรื่องของรัตวรรณและสงสัยว่าเป็นฝีมือของคนใกล้ตัวอย่างปรเมศ เพราะน้องสาวของเขาพิลาศลักษณ์ที่เคยมีความสัมพันธ์กับปรเมศนั้นได้หายตัวไปอย่างลึกลับ แต่ต่อมาได้รู้ว่าปรเมศติดหนี้สินจากการพนันในบ่อนคาสิโนในเมืองนอกอยู่หลายล้าน แถมมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ชื่อทักษิณา ซึ่งรัตวรรณมั่นใจว่าปรเมศและทักษิณาต้องร่วมมือกันเพื่อกำจัดตน รวมถึงวางแผนฆาตกรรมน้องของเธอ รัตวรรณตัดสินใจพร้อมที่จะเผชิญหน้า เมื่อปรเมศและทักษิณาเห็นว่ารัตวรรณนั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่กล้าที่จะลงมือครั้งที่สอง รัตวรรณได้แกล้งทำเป็นไม่รู้ว่า ใครคือผู้บงการ นาบุญได้สลัดความเป็นชาวเกาะ กลายเป็นหนุ่มนักธุรกิจสุดเนียบ เพื่อแกล้งเข้ามาตีสนิทกับทักษิณาที่โรงแรม เมื่อนาบุญเจอรัตวันที่โรงแรม ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้จักเพื่อความปลอดภัย นาบุญได้เริ่มเข้ามาหาทักษิณามากขึ้น จนทำให้รัตวันเข้าใจผิด คิดว่านาบุญนั้นชอบเธอจริงๆ และแอบเสียใจอยู่น้อยๆ รัตวันพยายามหาทางหย่ากับปรเมศ ส่วนพไทยนั้นได้สืบหาข้อมูลพิราชลักษณ์จนรู้ว่าน้องสาวของเขาได้ถูกขายใช้หนี้กับเศรษฐีชาวต่างชาติ เขาแค้นมากจึงได้หาช่องทางช่วยรัตวันและหาทางติดต่อกับน้องสาวกลับมา ปรเมศวางแผนให้คนจับตัวรัตวัน แต่พิราชลักษณ์ดันโผล่เข้ามาและตั้งใจที่จะทำร้ายปรเมศ ด้วยความแค้นของเธอ นาบุญและพไทยได้เข้ามาช่วยรัตวันได้ทัน สุดท้ายนั้นปรเมศต้องแพ้ภัยตนเองจนเสียชีวิต พไทยได้เจอกับจิราอีกครั้ง จนในที่สุดก็สมหวังในความรัก นาบุญได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม รัตวันได้ขอกลับตามไปด้วย นาบุญดีใจมากที่เธอนั้นยอมรับในตัวเขา และทั้งสองก็ได้ล่องเรือกลับไปด้วยกันอีกครั้ง ละครเรื่องสัมปทานหัวใจได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกัลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.